สังเกตได้หิวมันนี่
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมพาพี่นะครับ พาพี่เลิศรัก มาเล่นกับ น้องดาว มาดูมวยคู่เอกกันว่าวันนี้ จะ ชกกันหรือเปล่า ดูมวยคู่เอกครับผม
เลือกเอาสองโตนี่
น้องทักทายพี่แล้วน้องทักทายพี่แล้ว ทักทายกันแล้วครับพี่กับน้องทักทายกันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เป็นมวยคู่เอกมาแล้ว
แต่มีสาบ่เคยซื้อ
เนี่ย คือหันหลังให้กันเนาะทีนี้เนาะ
ก็นี่แหละตัวน้อย นี่ไม่สา ให้เขาไทยให้เขาไทยไทยตัวน้อย
อยากเล่นกับพี่ครับแต่พี่อยากเล่นดินเฮ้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 ย เฮ้ย
ให้กับ
ว่าจังได้พี่เลิศ พี่เลิศเอ้ย
นอน
เฮ้ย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  เฮ้ย ดาวเอ้ยพี่เลิศหันหน้ามาแล้วลูกพี่เลิศหันหน้ามาแล้ว โอ้โชว์แต่งูหน่อยงูเขียว ไปเยี่ยวแล้ว โอ้หานอน หาแล้วพี่เลิศหาแล้วง่วงนอนแล้ว ง่วงนอนแล้วครับเฮ้ยมาแล้วครับมวยคู่เอกของเรา เอ๊ะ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  เฮ้ย นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจับมือกันก่อน มวยคู่เอกต้องจับมือกันก่อนครับ ทักทายกันก่อน
อ๋อโม่
นี่ นี่ นิดนึงนิดนึงนิดนึง นิดนึงก็ยังดีนิดนึงก็ยังดี โอ้ นอนอ้อนแล้วนอนอ้อนแล้วนอนอ้อนพี่ชายแล้วจะอ้อนพี่ชายแล้วครับ นี่ ก็อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ เออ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 อย่าดื้อเอออย่าดื้อ เอออย่าดื้ออย่าดื้อนี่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  มวยคู่เอก
สองตัวเลือกเอาโลด
นี่นี่ นี่
ต่างพ่อซึ่งอะ
เฮ้ย ยังไม่จำหัวนี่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  โกรธแล้วโกรธแล้ว
อ่ะตัวนั้นก็บ้านที่
เคลียร์แล้วครับ เคลียร์แล้ว
เขาซื้อมาแม่ใหญ่เนี่ยเขาซื้อมาแต่
เคลียร์แล้วไปใส่นอเคลียร์แล้วย่างหนีเลยครับ โกรธแล้วเดินหนีเลย พี่เลิศเราไอ้น้องดาว โกรธแล้วเดินหนีเลยครับ ปะพี่เลิศปะ มวย ปะพี่เลิศปะมวย มามามาพี่เลิศมา มาเลยพี่เลิศมาเลยมาเลย เฮ้ยอย่าทำอะไรครับทักทายใคร เฮ้ยเฮ้ยอย่า เฮ้ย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 โชโชเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โชว์แล้วโชว์แล้ว โชว์ใหญ่เลยครับ ไปเลยปะปะ ได้ยังมาเล่นอีก
ยังพาปักไปอีก
ปะอ่อนแล้ว นอนพี่ชายแล้วครับ นี่อย่าดื้ออย่าดื้อ อ่ะก็เอาหัวน้องแน่บอกว่าอย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าดื้อ อย่าดื้อ บอกน้องแน่อย่าดื้อ
แต่ตอนน้อยๆสองตัว
อ่ะเคาะไม่น่าไม่น่าเห็นมาเลยนะ <laughs> นอนแล้วครับนอนอ้อนพี่ชายแล้วอยากให้พี่ชายมาเล่นด้วยครับ
ไปใส่บ่ได้ มันต้องอาศัยว่า อาศัยหลวงวัดหลวง
โอ้โอ้โอ้ทานอนโอ้โอ้ ว้าโอ้โห พี่เลิศไปไหนพี่เลิศมาเล่นกับน้องดาวหน่อยเร็ว เลยครับ พี่เลิศไปไหนพี่เลิศมาเล่นกับน้องดาวหน่อยนี่นอนนอนไม่มีเพื่อนเล่นนี่ เนี่ยน้องนอนไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะพี่เลิศ หน้ามาหาน้องหน่อยเร็วนี่นะ มาลุกมา หันหน้ามาเล่นกับน้องก่อนเนาะ นี่เห็นไหมเนี่ยน้องทักทายแล้ว น้องทักทายแล้วครับ โกรธแล้วพี่เลิศไม่เล่นด้วย นะ ไล่ลักกี้ออกไปแล้ว เฮ้ย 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 อะไรครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับยัง ฮะ อะไรครับลูก เป็นไร ทำไมไม่เล่นกับน้องอ่ะมันนี่ นู่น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 ดูน้องอยากเล่นด้วยแล้ว เล่นกับน้องไปลูกไป ไปเล่นกับน้องไปลูกไป ไป
ไปยางเอาดิน
นี่ ดูเด็กนอนอ้อนแล้ว อยากเล่นกับพี่แต่พี่ไม่เล่นด้วย ลุกได้ปะเอ้ยลุกได้ไหม ฮึบ ฮึบโอ้ยโอ้ยโอ้นอนแล้วครับเรื่องของเรานอนแล้ว โอ้โอ้ท่านอนนะท่านอนนะนอนแล้วนอนแล้วพี่กับน้องนอนแล้วครับ นอนแล้วครับนอนแล้ว นอนหยอกกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมือใครสั้นมือใครยาว เอ้ยเอ้ย เอา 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 ลุกบ่ได้โอ้โอ้ลุกบ่ได้ ลุกบ่ได้พี่เลยลุกได้ปะล่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่เลยลุกได้น้องดาวลุกได้ปะล่ะ มาเลยป้า ลุกได้ปะอึดอึด อึดโอ้ ไม่ว่าแต่จะลุกไม่ได้ครับผม เห็นพ่อใหญ่พริกเปรี้ยวอะไร นี่อะไรลูกอะไรเป็นอะไรครับเป็นอะไร นอนเล่น ดินน้องมันเย็นเหรอลูก ดินน้องเย็นเหรอครับ ดินน้องเย็นเหรออาปากหิวอะไรลูก หิวกล้วยหิวกล้วย โอ้ นอนเล่นแล้วครับนอนเล่นแล้ว ยกขึ้น นี่ทำอะไร ทำอะไรลูก คุณน่ะผู้อยากเล่นน้ำก็ไม่ได้เล่นน้ำ
ของกินมาที เล็กเจน ของกินกูว่าที่ ชุดเล็ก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อืบ เห็นดูดูฝั่งนู้น <laughs> อยากมาเล่นกับพี่ครับ <laughs>
ปลูกงาใหม่คือแปลว่า
อยากมาเล่นกับพี่ชาย <laughs> มาไม่ได้แล้ว สู้เท่านั้น ดูท่านอนพี่เลิศครับ ดูท่านอนพี่เลิศ
ไปเอาไอ้ถ้าว่าไปเอาไอ้พืชตัวนี้นะ
ดูท่านอนพี่เลิศครับผม วันนี้มวยคู่เอกของเรานะครับผม ไม่ชกกันเลย ทักทายกันนิดๆหน่อยๆครับผมนอนแล้ว ต่างฝ่ายต่างนอนแล้วครับ พี่เลิศก็นอน น้องดาวก็นอน
2,000เอาพัน
ต่างฝ่ายต่างนอนแล้วครับ
มันแมนไปเยอะครับผม
ก็โอเคครับ FC สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเราไป พาแม่นิโคนะครับผมไปเก็บขยะ พาแม่นิโคเดินออกกำลังกายบ้างนะครับผม เพราะว่าแม่นิโคนานๆทีจะได้ออกเดินนะครับผม ขอจบไอ้คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับ ช่องพลายเลิศลักษณ์ด้วยนะครับผม 1ไลค์1แชร์นะครับ คือ1กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ ครับเร็วสวัสดีครับก่อน ครับเร็ว ครับ ครับเร็ว โอ้สวัสดีครับ